อย่านะ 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 จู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  <laughs> ตีมือ นี่เลย ต้นนิดเดียวนะคะ แต่ดกมาก อุ้ยที่รัก behind behind you สวยมาก
It's just a cathedral in big church in Arundel, isn't it?
นี่เลยจ้ะโอ้ยสวยมากค่ะ background ลุงคือสวยมาก ไปไปกันโก เดิน เดิน <laughs> ไปวงกลมอยู่นี่เลย โอเค let's go <laughs> ที่รัก แอปเปิลดกมาก เยอะมาก
Yeah.
นี่ นี่จ้าอุ้ย ดกมาก อีเลยจ้า ดกจริงไรจริง ต้นก็เตี้ย ดกก็ดก อือหือ เดินได้ไม่กี่ก้าวก็หยุดอีกแล้วจ้า นี่เลยจ้า สิ่งที่หยุดลุงได้ นี่ ให้ลุงหยุดถ่ายรูปได้ไงคะ สวยมาก หยุดอีกแล้วจ้า หยุดอีกแล้ว หยุดจริง ๆ เดินได้สองสามก้าวก็หยุด เดินได้ก็สองสามก้าวก็หยุด เห็นไหม กลับหลังหันก็หยุด นี่ สวยจริงไรจริง ไม่หยุดได้ไงคะ ว้าว เออ
Wow.
โอ้โห ลุงการละคร <laughs> ลุงจะก๊อปปี้เมียทุกอย่างไม่ได้นะ
Oh.
เธอจะก๊อปปี้ฉันไม่ได้นะ เฮ้ย ผู้ชายคนนี้ก๊อปปี้เมีย อะไรคะ โอ้มีรู <laughs> ดูข้างใน ข้างในคืออะไร หอมไหมคะ
ใช่
หอม
นิดหน่อยครับ
จิอ๋อหอม หอมนิดหน่อย หอมไม่มาก นี่ลุง ลุงเห็นความสวยความงามไม่ได้ ไปอีกแล้ว หยุดอีกแล้ว สิ่งที่หยุดลุงได้นั่นก็คือ นี่เลยจ้า สิ่งที่หลุด สิ่งที่หยุดลุงได้ สวยมาก อู้ว้าว โอ้แม่เจ้า เดินเข้ามาข้างในนี้นะคะ สวยมาก สวยจริงไรจริงค่ะ นี่ สวยจริงไม่จกตาค่ะ สวยมาก อุ้ย สวยจริง สวยจัง สวยเกินคำบรรยายค่ะ ลงมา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  <laughs> ทำไมเดินเหมือนเหมือนอื้อติดก้นเลย